สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับ เหรียญจำปีนะครับผมเป็นรุ่นปลดหนี้พุทธศิลป์นะครับผมรุ่นแรกนะครับของวัดจุฬามณีนะครับผมก็เป็น อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามเป็นเหรียญหล่อพุทธศิลป์นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันสำหรับเนื้อที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมสำหรับเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อชนวนอาบทองลงยาสามสีนะครับผมจะเป็นเนื้อนิยมนะครับผมแต่ว่า คลิปนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม อันนี้เป็นกล่องเดิมนะครับกล่องเดิมมาจากวัดนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับรุ่นปลดหนี้เหรียญพุทธศิลป์นะครับผมพระพุทธชินราชนะครับประทับหลังท้าวเวสสุวรรณโนนะครับรุ่นปลดหนี้นะครับผม ปีสองห้าหกห้านะครับจัดสร้างโดยวัดจุฬามณีนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับผม แพ็คซีลมานะครับซีลใหญ่มากนะครับ ใหญ่อลังการนะครับใหญ่เท่ากับ ซีลถุงพิมพ์ใหญ่เลยนะครับผม ซีลด้านล่างนะครับเป็นซีลหนานะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมเป็นซีลหนาแบบนี้ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นซีลที่ขอบจะเป็นซีลแถบเล็กแบบนี้นะครับผมแล้วก็บากร่องเอาไว้สำหรับรอยฉีกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นโลโก้วัดจุฬามณีแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผมคิดว่าซีลถุงน่าจะเป็นไซส์เดียวนะครับไซส์เดียวทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ว่าเอามาใส่พิมพ์เล็กแล้วมันก็จะดูใหญ่มากๆนะครับแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับว่ามาดูความสวยงามกันว่าอ่า เนื้อชนวนอาบทองลงยาสามสีนั้นจะมีความสวยงามอย่างไรนะครับผม สำหรับเนื้อนี้นะครับผมเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ ในรุ่นพุทธศิลป์ทรงจำปีนะครับเราก็มีนะครับ ประวัติให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับผมว่าเนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อนิยมอันดับหนึ่งเลยนะครับผมนี่นะครับกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้ผ้ากำมะหยี่ด้านในจะเป็น สีเขียวนะครับผมโลโก้ด้านหลังนะครับวัดจุฬามณีแบบนี้จะเป็นกล่องแบบใหม่นะครับจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับของวัดจุฬามณีเลยนะครับไม่เหมือนเลยนะครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับด้านในผ้ากำมะหยี่นะครับจะเป็นฟองน้ำนะครับเป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็ผ้ากำมะหยี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับสีเขียวสีเดียวกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่าเหรียญนี้จะมีความสวยงามอย่างไรนะครับเหรียญก็จะถูกซีลมานะครับเป็นถุงแบบนี้นะครับผมนี่นะครับเราจะมาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้า นี่นะครับผมก็เป็น กระไหลทองนะครับ เป็นกระไหลทอง เป็นเรียกว่าชนวนอาบทองนะครับผม อาบทองทั้งเหรียญนะครับผม ทั้งเหรียญนี่นะครับ อาบทองทั้งเหรียญ แล้วก็ ลงยานะครับผม อ่า เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อนำมาประกอบกันนะครับผม องค์พระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับ เป็นองค์นะครับ เป็นองค์สามมิติแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เห็นรอยนะครับ เห็นรอยอยู่นะครับผม คือองค์พระนะครับ หนึ่งชุดนะครับ นำมาประกอบนะครับ แล้วก็ตัวเหรียญนะครับ ที่เป็น โครงนะครับ เป็นโครงเหรียญแบบนี้นะครับ ก็จะนำมาประกบกันนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะเห็นเป็น ส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ องค์พระพุทธชินราชก็ถึงแม้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ แต่ว่า หล่อออกมาได้มีความสวยงามนะครับ บล็อกก็คือบล็อกทำได้ละเอียดนะครับ จมูกโด่งนะครับ จมูกโด่งชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ทั้ง นะครับ ซุ้มพญานาคนะครับผม นี่นะครับ ขององค์พระพุทธชินราชนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ลงยาจีวรสีเหลืองนะครับผม ลงยาจีวรสีเหลือง ฉากหลังนะครับ ฉากพื้นหลังจะเป็น สีแดงนะครับผม นี่นะครับ ฉากหลังจะเป็นลงยาแดงนะครับ เงาเงาแบบนี้แหละครับ ขอบก็จะลงยาสีเขียว แล้วก็พื้นด้านล่างนะครับผม นี่นะครับ พระพุทธชินราชนะครับ สองห้าหกห้า วัดจุฬามณีสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์อยู่ตรงด้านล่างนะครับ มะอะอุนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ตรงด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นองค์เล็กๆนะครับ ก็จะเป็นอารวกยักษ์นะครับผม เป็นยักษ์ที่ ปกปักรักษานะครับ องค์พระพุทธชินราช เหมือนกับองค์พระพุทธชินราชองค์จริงนะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นั่งยองๆนะครับ นี่จับกระบองอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของพญานาคนะครับ ซ้ายขวา สวยงามนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังจากด้านบนเลยนะครับ ด้านบนหูเหรียญนะครับ ก็จะเป็นการเลเซอร์นะครับ หมาย เหลงนะครับผม โค้ดเหลงจะเลเซอร์ไว้ในหูนะครับ ในหูเหรียญแบบนี้ แล้วก็หูก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงกลางองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่นะครับ ลงยาสามสีนะครับผม เข้มขลังดุดันนะครับผม สวยงามนะครับ ลงยาเงานะครับ สวยมากนะครับ สีเขียวนะครับ จะเงาเงานะครับ องค์จะเป็นองค์ทองนะครับ กระไหลทองอาบทองนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ ลวดลายนะครับ ลวดลายก็เป็นลวดลายพุทธศิลป์นะครับ แล้วก็ลงยานะครับ ลงยาสามสี นี่นะครับ สีแดงก็จะเข้มๆนะครับ ด้านล่างพญาปุริศาสตร์นะครับ พญาปุริศาสตร์ อยู่ใต้ฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นหนึ่งในมหาอำมาตย์นะครับ ผมขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นบริวารขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างลงยาขอบสีแดงนะครับ อยู่ในช่องนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะการประกบเหรียญนะครับผมนี่นะครับ เนื่องจากเป็นเหรียญหล่อนะครับผม สังเกตได้ว่ารายละเอียดนะครับ มีความสวยงามนะครับ เป็นงานหล่อนะครับ แต่มีความละเอียดมากๆนะครับ คมชัดสวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับ ลงยาสามสีนะครับผมนี่นะครับ ดูโดยรวมนะครับ โดยรวมด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ เราก็จะเห็นนะครับ สีแดงสีเขียวนะครับ แล้วก็สีลงยาจีวรสีส้มแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ เด่นๆเลยนะครับ ชัดเจนนะครับผม ส่วนหมายเลขนะครับ หมายเลขโค้ดเหรียญจะอยู่ใต้ฐานแบบนี้นะครับ อยู่ใต้ฐานองค์พระนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมก็จะสร้างนะครับ จะสร้างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ อันนี้เลขสามหลักนะครับ เจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ ก็ถือได้ว่า กลางๆนะครับ กลางๆถือ ค่อนข้างไปทางต้นนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นได้ว่า นี่นะครับ องค์ก็จะเป็นองค์ที่เป็นองค์ลอยแบบนี้ขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ สำหรับ ลงยาสามสีนะครับผม นี่นะครับ สวยงาม ก็เป็นเนื้อนิยมนะครับ ก็ถือได้ว่า อ่า สวยงามนะครับ สม สวยงามสมกับการรอคอยนะครับผม เพราะว่าถ้าพูดถึงรุ่นพุทธศิลป์นะครับผม ก็หลายๆท่านก็นึกถึงพุทธศิลป์ทรงจำปีอยู่แล้วนะครับ ที่โด่งดังนะครับผม สร้างมาตั้งแต่ปี หกสาม นะครับผม ปลายปีนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ถ้าเป็นเนื้อนี้ด้วย แล้วก็ราคานี่หลายหมื่นบาทนะครับผม ตอนปัจจุบันนี้นะครับผม เพราะฉะนั้น รุ่นนี้ออกมาก็มีความสวยงามนะครับ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อนาคตก็ เป็นเรื่องนะครับ กลไกทางการตลาดนะครับ ว่า จำนวนการจัดสร้างนะครับ มีปริมาณไม่มากนะครับผม พันกว่าเหรียญนะครับผม เพราะฉะนั้นอนาคตก็ถ้ามีความต้องการนะครับ ของผู้คนที่ต้องการมีไว้บูชาก็ อาจจะราคาค่อนข้างแรงนะครับผม เพราะฉะนั้นเหรียญนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม เหรียญนี้นะครับผมวัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับ ทางวัดจุฬามณีนะครับ จะสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับผมในการอัญเชิญนะครับ องค์พระพุทธชินราชองค์ใหญ่นะครับผมมาประดิษฐานณวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผม พระพุทธชินราชองค์ใหญ่นะครับ ก็ได้มีการเททองหล่อไปตั้งแต่ปี หกสาม นะครับ ในตอนนั้นก็สร้างเหรียญจำปีปลดหนี้นะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ รุ่นหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็ หลายๆท่านก็น่าจะได้ทำบุญนะครับผมในการเททองหล่อพระไป เพราะว่า ใครได้เช่าบูชานะครับผม เหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับผมรุ่นแรกนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ร่วมบุญในการหล่อองค์พระพุทธชินราชองค์ใหญ่แน่นอนนะครับผม แล้วตอนนี้ก็มาประดิษฐานที่วัดจุฬามณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ท่านใดนะครับ ไปก็สักการะบูชากันได้แล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับผมสวยงามนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดนะครับ ในประเทศไทยนะครับผมหลายๆท่านก็น่าจะเคยไปไหว้กันนะครับผมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วัดพระศรี รัตนมหาธาตุนะครับผมที่จังหวัด พิษณุโลกนั่นเองนะครับผมนี่นะครับสวยงามนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาเนื้อชนวนอาบทองลงยาสามสีมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันแล้วนะครับผมท่านใดที่ยังไม่มีก็ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าท่านใดนะครับอยากทราบรายการจัดสร้างสำหรับรุ่นปลดหนี้สองนี้นะครับผมก็ไปย้อนดูคลิปได้นะครับผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมแล้วก็โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผมก็จะมีเนื้ออื่นๆนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ